สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Vatemax Channel กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับฮีโร่อลิสกันนะครับผม เอาละครับมาเริ่มกันที่ passive skill ของตัวอลิสกันเลยนะครับ เมื่อใช้สกิลใดๆก็ตามจะได้รับความเร็วในการเคลื่อนที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา สอง วินาทีนะครับ ต่อมาคือสกิลที่หนึ่งนะครับเป็นการปา stun ไปโดนฮีโร่ศัตรูนะครับขณะใช้งานเนี่ยสามารถเคลื่อนที่ไปด้วยได้นะโดยไม่ต้องหยุดได้ ต่อมาคือสกิลที่สองนะครับเป็นไฮไลท์ของฮีโร่ตัวนี้เลยก็ว่าได้นะครับ ปัจจุบันปรับมานะครับจะได้ค่าความวิ่งไวเพิ่มมากขึ้นจากพลังเวทที่เพิ่มมากขึ้นนะโดยสกิลของมันเนี่ยก็จะได้รับโล่มากขึ้นด้วยนะครับกว่าแต่ก่อน เพื่อนๆก็จะเห็นนะครับว่าก่อนที่จะมีไอเทมพลังเวทเนี่ยจะวิ่งไม่ไวมากนะครับแต่พอตอนนี้มีไอเทมพลังเวทเต็มตัวนะครับเห็นใช่ไหมครับว่ามันแว้นแค่ไหน แต่ถึงอย่างนั้นก็ไม่แนะนำให้ออกเวททุกชิ้นขนาดนี้นะครับ ต่อมาคือสกิล ultimate นะครับจะเพิ่ม mechanic มาก็คือเมื่อขณะใช้งานโดนฮีโร่ศัตรูครั้งแรกเนี่ยจะทำให้ติดหนืดมาก แล้วก็จะได้รับ damage เวทที่ค่อนข้างแรงในฮิตแรกนะ แล้วก็จะติดใบด้วยนะครับผม ส่วน rune ก็ใช้ rune tank ปกติเลยนะครับ ส่วนพลังแฝงก็ประมาณนี้นะ ไอเทมก็อย่างนี้ได้เลย เอาละครับเข้ามาดูในตัวเกมกันดีกว่านะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นตัว Alice กันนะครับผมก็เป็นตัว sup ตัวหนึ่งนะครับที่ไม่ค่อยจะมีคนหยิบมาเล่นสักเท่าไหร่นะ เนื่องจากตัวมันมีสเกลที่อึดน้อยมากนะครับ มันไม่เหมือนกับตัวแท้งธรรมชาติสักเท่าไหร่ แต่ตัวเราอาจจะมีสกิลที่ค่อนข้างใช้งานยากนิดนึงนะครับ เนื่องจากไม่มีสกิลอะไรที่เป็นล็อกเป้าเลย จะต้องใช้การกะจังหวะแล้วก็เล็งล่วงหน้าเท่านั้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นท่าหนึ่งหรือ ulti นะครับ ก็จะมีแค่สกิลสองนั่นแหละที่จะเป็นการ buff ความเร็วในการเคลื่อนที่ให้เพื่อนและได้โล่นิดหน่อยนะครับ แต่ถ้าเกิดเราสามารถสกิลได้แม่นเนี่ย ตัวเราจะค่อนข้างน่ารำคาญประมาณนึงเลยนะ เหมือนในช็อตนี้นั่นเอง เพราะว่าจังหวะที่ศัตรูหนีแล้วเขาไม่ได้ระวังตัวนะครับ แล้วเรากดสกิลหนึ่งดักหน้าเขา ส่วนใหญ่เขาก็จะหลบไม่ได้นั่นแหละครับ เป็นการปิดทางหนีศัตรูนะครับผม ในช่วงที่ยังไม่มี ulti เนี่ยจะใช้โดนยากนิดนึงนะครับ แต่ว่าถ้ามี ulti แล้วเนี่ยเราใช้ ulti ในการเปิดก่อนแล้วค่อยสกิลหนึ่งตามก็ได้ ถ้าเราสามารถ stun ได้ถูกจังหวะจริงๆ เราก็สามารถสังหารศัตรูได้ง่าย ๆ เลยอ่าแล้วสกิลสอง mechanic ที่ใส่มาใหม่นะครับ ถ้าเกิดพลังเวทเยอะมากขึ้น จะสามารถทำให้สกิลสองมีโล่มากขึ้นและวิ่งไวมากขึ้น ไอ้ตรงเนี้ยผมเคยออกเวทล้วนๆมาแล้วนะครับ เท่าที่ลองดูมันวิ่งเร็วจริงนะครับผม แต่ตัวเราจะบางมากๆ ไม่สามารถเช็คพุ่มหรืออะไรได้เลยนะครับ ตัวเราจะบางเป็น mage เลย หรือจะให้พูดตรงๆเนี่ยก็คือไม่เหมาะนะครับ ถ้าจะออกเวทล้วนๆ ในช่วงต้นเกมก่อนเลเวลสี่บทบาทเรายังไม่เยอะนะครับ ก็พาเพื่อนไปเดินในเลนต่างๆนะครับ ด้วยการกดสกิลสองให้เพื่อนย้ายเลนได้ไวขึ้น เพื่อทำให้เพื่อนๆสามารถไปเคลียร์เลนต่างๆได้ไวยิ่งขึ้นนะครับ ส่วนใหญ่บทบาทต้นเกมเราจะมีเท่านี้ แต่ถ้าเราเลเวลสี่แล้วเนี่ยเรามีโอกาสที่จะกด ulti ในการเปิด fight สวยๆให้เพื่อนได้เหมือนกันนะ แล้วก็ปาสกิลหนึ่งในการ stun แต่จุดอ่อนอลิสก็มีอีกข้อหนึ่งใหญ่ๆอยู่นะครับ ก็คือจังหวะที่ไปเช็คพุ่มเองเนี่ย ตัวเราจะมีประสิทธิภาพในการเช็คพุ่มได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าตัวเราจะโดน burst แล้วก็ร่วงลงง่ายๆเลย ถ้าเทียบความอึดแล้วตัวเราเป็น scale support นะครับ ไม่ได้อึดเท่าแทงธรรมชาตินะ แต่ก็ยังดีนะครับในช็อตนี้มีเพื่อนมาซ้อนได้แล้วก็เก็บไปได้เกือบหมดเลย ก็ทำการเดินไป gank ในเลนต่างๆนะครับว่าตรงไหนจะมีประเด็นบ้างตรงไหนมี creep บ้างแล้วก็ไปโซนให้เพื่อนนะครับแต่ตอนนี้มีประเด็นในป่านะครับผมก็มาช่วยเพื่อนใบนะในจังหวะแรกที่วางใบไปเนี่ยมันจะหนืดมากๆเลยนะครับแล้วหลังจากนั้นจะทำการ slow ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่องนะครับผม เพราะฉะนั้นควรใช้จังหวะแรกให้โดนนะครับมันจะทำให้ศัตรูติดหนืดมากแล้วก็ติดใบด้วยนะครับคล้ายติด stun กันเลยทีเดียวสำหรับในเกมนี้ผมออกเป็นรองเท้าลด cooldown นะครับจะได้ใช้ skill ได้ต่อเนื่องมากขึ้นแต่ก็ต้องรับความเสี่ยงที่จะติด ซี ซี หนักมากเหมือนกันนะครับเพราะว่าไม่ได้มีการสถานะเลยนั่นเองเอาละครับแล้วจังหวะที่ต้องการเช็คพุ่มเนี่ยตัวเราเอาตัวไปแนบไม่ได้นะครับถ้าไปโดนด้วยเนี่ยเราเจ็บหนักมากแน่นอนเนี่ยแหละครับก็จะเป็นข้อเสียใหญ่ๆเลยบางทีเราเดินวกออกมาแล้วเพื่อนไม่เข้าใจนะครับแล้วเดินนำเข้าไปก็จะตายประมาณนี้แหละ แต่ไม่เป็นไรนะครับเรายังสามารถยื้อไฟได้อยู่นะเพราะว่าตัวเราก็มี ซี ซี ประมาณหนึ่งนะครับผมเวลาหยิบอลิสมาผมแนะนำเอาไว้ combo มากกว่านะครับถ้าเกิดหยิบมาไม่มีตัว combo มันเล่นค่อนข้างลำบากนะตัวอย่างเช่นเอามา combo คู่กับอิลูเมียนะครับก็จะทำการ ซี ซี แบบศัตรูหัวหมุนกันเลยทีเดียวเพราะว่าเดี๋ยวติด stun ตัวนู้นทีติดใบอลิสทีอะไรอย่างนี้ แล้วเวลาเกิดออกมาจากบอลเนี่ยกด skill สองในการรีบวิ่งไปเติมเลนได้นะครับผมเพราะว่าเพิ่ม move speed ค่อนข้างเยอะจากนั้นก็มากด ulti stun ใบให้เพื่อนนะครับแต่ผมบอกตรงๆนะครับสำหรับตัวอลิสถ้าหนึ่งใช้งานค่อนข้างลำบากนะครับผมเราจะต้องเดาล่วงหน้าฮีโร่ศัตรูนะครับว่าเขาจะเคลื่อนที่ไปตรงไหนเพราะว่าตัว skill เนี่ยมันมีระยะเวลาที่ต้องย้อยนิดนึงนะครับมันไม่ได้ stun ทันทีทันใดขนาดนั้นแต่ถึงอย่างนั้นก็เถอะผมก็ค่อนข้างชอบนะครับสำหรับ patch ใหม่ที่ skill สองมันค่อนข้าง boost speed ให้ค่อนข้างเยอะเลยถ้าเกิดจังหวะที่หนีหรือจังหวะที่ไล่หรือพาเพื่อนไปเดินเติมเลนต่างๆเนี่ยกด skill สองปุ๊บแล้วก็ boost เพื่อนไปทั้งแก๊งได้เลยนะครับแต่ก็นั่นแหละครับตัวเรามันค่อนข้างบานะครับบัตไหลแป๊บเดียวนะครับหมดหลอดกันแล้วเอาละครับพอเข้าสู่ช่วงประมาณกลางเกมถึง late game เนี่ยตัวเราจะเริ่มน่ารำคาญมากขึ้นแล้วนะเพราะว่า skill สองเนี่ยก็จะมีความเร็วในการเคลื่อนที่ที่เพิ่มมากขึ้นจากพลังเวทที่เพิ่มขึ้นนะบวกกับไอเทมที่เราจะออกนะครับจะเป็น forty Revenge นะครับถ้าโดนเข้าไปบวก combo กับ ulti ของเราน่าจะหนืดจนเดินไม่ออกเลยทีเดียวแต่ตอนนี้ผมยังเงินไม่มีนะครับสำหรับข้อดีของตัวอลิสมันก็จะมีอยู่นะครับก็คือเวลาเปิด fight เนี่ยมันค่อนข้างอันตรายนะครับมันโซนเป็นวงกว้างแต่เนื่องด้วยมันมีข้อเสียเรื่องความบางของตัวมันมันก็เลยไม่เป็นที่นิยมสักเท่าไหร่นะก็บางแค่ไหนเพื่อนๆดูเอาแล้วกันนะครับคือเข้าไปโดน burst แป๊บเดียวหายกันเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นเราเล่นกับเพื่อนดีกว่านะครับก็คือไปอยู่กับพวก fighter หรือตัวแทงก็ได้นะครับที่อยู่ฝั่งเดียวกับเราถ้าเกิดเราพาเขาไปเดิน gank lane ต่างๆได้เร็วมากขึ้นเนี่ยทีมเราก็จะได้เปรียบมากขึ้นนั่นเองเราจะพาเขาเดินเล่นใน map ด้วยการกด skill สอง boost speed ให้พวกเขานะครับแล้วก็ skill นี้สามารถใช้ในการพาเพื่อนไปเดินใน map ต่างๆได้ค่อนข้างดีนะครับไปเคลียร์ creep ในเลนต่างๆอะไรอย่างนี้แล้วเราอ่ะสามารถกด skill สองในการวิ่งกลับมาเติมไฟได้เร็วมากขึ้นอีกด้วย ในช่วง late game เนี่ย cooldown จะไม่นานนะครับ สามารถใช้ได้ต่อเนื่องเรื่อยๆได้เลย แต่ว่าในช่วงต้นเกมเนี่ย cooldown จะนานมากๆนะครับ หรือเรียกง่ายๆว่าตัวอลิสเนี่ยเป็นสเกลที่ค่อนข้าง late game จัดประมาณนึงเลยนะ ถ้ายื้อได้จนมาถึงช่วง late game เนี่ยตัวเราจะค่อนข้างมีสเกลที่น่ารำคาญสุดๆเลยนะครับ เดินไปไหนมาไหนก็ติดใบเดินไปไหนมาไหนก็ติด stun นะครับ แถมเวลากด skill สองมัน boost speed ให้เพื่อนค่อนข้างเยอะนะครับศัตรูที่ไล่เพื่อนเราอยู่จะวิ่งตามไม่ทันกันเลยทีเดียวนะครับ ถ้าเกิดเรากดได้ถูกจังหวะ ส่วนพลังแฝงผีเสื้อมานั้นก็เอามา combo กับ ulti หรือไม่ก็ skill หนึ่งของเราเนี่ยแหละ ถ้าโดนเข้าไปพร้อมกันเนี่ยก็แทบเดินไม่ออกกันเลยทีเดียว โดยจุดเด่นของ Alice patch นี้ก็ยังคงเป็นตัวที่มี ซี ซี หนาเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มีสเกลที่สามารถ boost เพื่อนในการวิ่งเร็วขึ้นเนี่ยแหละ ที่น่าสนใจ ก็จะเห็นนะครับว่าสกัดโดน punish ซะด้วยซ้ำนะครับ แต่ก็ยังวิ่งปลออยู่เลย ถ้าดูเผินๆเนี่ยตัวเราจะเหมือนไม่ค่อยได้ทำอะไรใช่ไหมล่ะ แต่ถ้าเกิดสลับไปเป็นภาพฝั่งนู้นเนี่ยตัวเราจะค่อนข้างเกาะแข้งเกาะขาศัตรูไม่ให้ศัตรูสามารถทำอะไรได้สะดวกสักอย่างเลยนะ แต่มันมีวิธีแก้อยู่นะครับ ก็คือถ้าเกิดตัวเราไปเช็คพุ่มหลุด position สักนิดนึงเนี่ยเขา burst เราให้ตายได้ง่ายๆเหมือนกันนะครับ วิธีแก้ก็คล้ายๆตัวซิปเนี่ยแหละครับ ก็คือเจอหน้าเมื่อไหร่ก็ burst ให้เจ็บหรือไม่ก็ burst ให้ตายนะครับผมสำหรับตัวเรา เพื่อนๆอาจจะเห็นว่าเลือดเราก็เยอะนี่หลายข้อมากเลย แต่จริง ๆ มันไม่ได้อึดอย่างที่คิดนะครับ อย่างที่เห็นเลยนะครับ เลือดเต็มๆอยู่โดนทายารำไปสักชุดเดียวก็หายหมดหลอดแบบแป๊บเดียวเลย เอาละครับ ตอนนี้ก็เข้าสู่ช่วง late game อย่างเต็มตัวแล้วนะครับ สเกลของเราจะค่อนข้างน่ารำคาญแบบถึงขีดสุดกันเลยทีเดียว เพราะว่า slow ก็หนักมากนะครับ boost speed ก็หนักมากอีกด้วย ก็อย่างที่เห็นเลยนะครับ ถ้าเกิดเป็นตัวที่ขาตายไม่มี mobility เนี่ย โดนเข้าไปไม่ได้เดินนะครับ นอกจากไม่ได้เดินแล้วเนี่ย เขาจะไล่เราไม่ทันอีกด้วยนะครับ เพราะว่าเรามี skill สองในการเดินเลี้ยงระยะเรื่อยๆ ถึงเราจะมี ซี ซี ที่มหาศาลนะครับ แต่ ulti cooldown ก็นานประมาณหนึ่งนะ ถ้าเกิดใช้ skill ulti ไปแล้วเนี่ย skill หนึ่งเนี่ยต้องคิดเยอะๆนะครับ ก่อนจะใช้งาน ถ้าเกิดจ่ายไปเรื่อยๆ มั่วๆซั่วๆเนี่ยอาจจะโดนเหมือนผมในช็อตนี้ก็ได้นะครับ แต่ถึงจะมี skill ที่ หนึ่ง ก็ตาม เราจะต้อง reflex ไวมากๆเลยนะครับ ที่จะกด skill หนึ่งให้ย้อยลงมาหยุด ulti ไฮยาเตะได้ เอาละครับเมื่อเกิดมานะครับ ประเด็น fight อยู่ตรงไหนเราต้องเอาตัวไปอยู่ตรงนั้นให้ได้นะครับ ในทุกๆ fight เลย เพราะว่าตอนนี้ก็น่าจะเป็นการชี้เป็นชี้ตายกันได้แล้วนะครับ ถ้าศัตรูตายหมด เราก็อาจจะจบบ้านศัตรูได้ก็ได้นะครับนี่แหละครับ ในจังหวะไล่เราสามารถกด skill สองในการ boost ตามเพื่อนไปเรื่อยๆได้แบบนี้เลย มีผลเยอะนะครับ move speed ในช่วง late game เวลาวิ่งไล่ศัตรูตอนที่เขาล่าถอย ถ้าเกิดสามารถไล่ทันเนี่ยก็อาจจะจบเกมได้เลยนะครับ แต่ในช็อตนี้มีคนเนียนบ้านนะครับ ก็ต้องรีบกลับไปกันกันก่อนนะ สำหรับใครที่เล่นอลิสนะครับ จริงๆ สเกลของตัวมันมันเคลียร์ creep ได้ค่อนข้างห่วยมากนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดไม่จำเป็นจริงๆ ไปอยู่ fight กับเพื่อนแล้วปล่อยให้พวก offlane หรือว่า carry เคลียร์ creep จะดีกว่านะ เว้นแต่ว่าในช็อตช็อตนั้นเพื่อนไม่ว่างมาเคลียร์จริงๆนะครับเราก็อยู่เคลียร์ได้แต่ว่าต้องรีบเคลียร์นิดนึงนะ ถึงจะบอกให้รีบเคลียร์ก็เหอะ damage ของตัวเรามันค่อนข้างน่ารักประมาณนึงเลยนะครับ ก็ จี จี นะครับสำหรับเกมเกมนี้เพื่อนๆที่จะหยิบอลิสมาเล่นก็ต้องมีพวก fighter หรือแท้งในการเดินเปิดพุ่มให้เราก่อนนะครับหรือไม่ก็หาตัวที่มัน ซี ซี combo ได้ ผมก็แนะนำเป็นอิลูเมียนะครับ แต่ถ้าเกิดไม่ใช่ตัวที่ combo ได้เนี่ยตัวเราก็จะค่อนข้างเงอะเงอะงะงะนิดนึงนะครับ โดยเฉพาะในช่วงต้นเกมนะครับที่ skill อะไรมัน cooldown นานมากๆ ตัวเราจะต้องตีธรรมดาเป็น damage หลักกันเลยทีเดียว ทั้งนี้ทั้งนั้นผมขอสรุปสำหรับตัว Alice ไปเลยแล้วกันนะครับ สามารถหยิบมาเล่นได้นะครับ แต่ไม่ควรหยิบมาเล่นเดี่ยวๆนะ ควรจะหาตัว combo ที่เป็นตัว ซี ซี หนาๆเหมือนกัน จะได้ combo จนศัตรูขยับไม่ได้กันเลยทีเดียวนะครับสำหรับในกลาง teamfight ก็ จี จี นะครับสำหรับเกมเกมนี้อันนี้ก็เป็นแนวทางการเล่น Alice ของผมนะครับ ถ้ามีอะไรผิดพลาดไปสำหรับคลิปนี้ ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ จะเป็นคลิปตัวอะไรต่อไปนั้นรอติดตามนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ